เมื่อวานนะคะดิฉันใช้ไหมขัดฟันหลุด <sighs> นี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นนะคะ ฉันเก็บชิ้นส่วนไว้ใช่แล้ว เราเป็นหมอที่หลุด <sighs> ฉันก็ต้องโทร ก็มีคลินิกใกล้บ้านนะคะที่ค่อนข้างรีวิวดีว่าคุณหมอน่ารักใจดี ดิฉันก็โทรไปหาเขาว่าดิฉันฟันหลุดเป็นสีเหมือนฟันหลุดซี่นี้ที่นี้ราคาประมาณเท่าไหร่ ฟันเนี่ยซี่ละ100เหรียญนะคะ ก็คือ 3,300 บาท อันนี้ยังไม่รวมสิ่งที่จะเกิดขึ้นอย่างค่าอื่นจุกจิกอะไรอย่างเงี้ยอีกนะ ก็คือแล้วแต่สถานที่ที่เราไปเนาะ คราวนี้เราก็โทรไปหาคุณหมอฟัน คุณหมอฟันก็รับ คุณหมอฟันก็น่ารักมาก แล้วก็บอกว่าเดี๋ยวจะส่งวันนัดมาให้ ประเทศนี้ไม่สามารถ walk in ได้นะ พูดตรงๆ ต้องทำนัดนะคะ คราวนี้จะเล่าเรื่องประกันทำฟัน เอาของทำฟัน ขอเล่าในเคสของมายนะ ไม่แต่ละคนแต่ละรัฐและแต่ละบริษัทมีไม่เหมือนกัน ตอนนี้มายมาในฐานะใช้สิทธิ์ของสามีที่ทำงาน เขาอยู่เอาบิลมาเบิก เราจะช่วยจ่าย 80% ของบิลนั้น คืออยู่ออก 20% สมมุติว่าบิลแรกเนี่ย100เหรียญ แสดงว่าบริษัทช่วยจ่าย 80 คือบริษัทจะช่วยจ่ายจนมันครบ 400 ก็คือทำ 80 ทำ ก็คือไปทำ100เนี่ย ช่วยจ่าย 80 ก็สามารถไปทำอย่างเงี้ยได้ทั้งหมด 5 ครั้งนะคะ เขาจะช่วย 80 80 80 80 5 ครั้ง มันก็จะครบ 400 นะ ก็คือใช้ได้ทั้งปีแบบนี้ทุกปีนะ ที่เกี่ยวกับลูกตานะ ที่เกี่ยวกับฟัน อันนี้ cover นะ ถึงเวลาไปคลินิกแล้วค่ะ ไปดูกันจะเจออะไรบ้าง สวัสดีค่ะ กำลังเดินทางไปร้านทำฟันนะคะ จะไปดูว่าเราอุดฟันจะเป็นอย่างไรบ้างนะคะ เสียไปเท่าไหร่นะคะ ต้องใช้อะไรบ้าง เอาพาสปอร์ตไปไม่รู้เขาจะใช้ไหมเนาะ อาจจะไปใช้คู่กับประกัน เดี๋ยวเราไปอธิบายรายละเอียดนะ คราวนี้พอเข้าร้านแล้วคงไม่ได้ถ่าย เพราะว่าเกรงใจหมอเขา เหมือนถ้าเราอยู่เมืองไทยทำฟันเราไม่อยากให้มีคนมาอัดเหมือนกัน เดี๋ยวเล่าให้ฟังแล้วกันนะคะ เจอกัน สวัสดี ค่ะ
Here we are. Now we are at the Gracious Dental Clinic. Let's see what it looks.
คนตอนนี้นั่งอยู่ในร้านหมอฟันแล้วนะคะ เข้ามาถึงเนี่ยสิ่งที่เราต้องทำก็คือเขียนใบนะ เดี๋ยวเราจะลดขึ้นมา ใบแรกก็จะเป็นใบที่เราจะต้องพวกชื่อที่อยู่ใครแบบสนิทกับเราบ้างเบอร์โทรอะไรเงี้ยค่ะ ใครมีอะไรฉุกเฉินติดต่อที่ไหนนะคะ ใบที่2จะเป็น health history นะ คือประวัติสุขภาพนะ มีโรคประจำตัวไหม แพ้ยาอะไรหรือเปล่า เคยมีอาการแพ้พวกยาชงยาชาไหม แล้วก็โรคประจำตัวร้ายแรงนะคะ หรือตอนนี้ท้องหรือเปล่าอะไรอย่างนี้นะ ใบสุดท้ายนะคะ อันนี้เขาเรียกว่าเป็น financial policy นะ
เดี๋ยวจะขึ้นทั้ง3ใบให้ดู ก็คือใบนี้ก็จะบอกว่า ถ้าใช้ insurance มันจะดำเนินการยังไง เช่น เราจะต้องจ่ายเท่าไหร่ ถ้าเราไม่จ่ายเราเลือกที่จะเป็นแบบผ่อนชำระ ชาร์จกี่เปอร์เซ็นต์อะไรอย่างนี้นะคะ แล้วก็ตอนนี้รอคุณหมอเตรียมห้องเนาะ แล้วเดี๋ยวไปดูกันต่อนะว่าเป็นยังไง
เป็นใบนะคะ เขียนประวัติตัวเองเนาะ ที่อยู่เบอร์โทรคนที่ติดต่อได้ฉุกเฉินนะ ส่วนนี้เป็นใบเกี่ยวกับโรคประจำตัวแพ้ยาไหมท้องหรือเปล่า อันนี้ก็จะเป็นพวกถ้าเรา ใช้จ่ายค่าประกันยังไงค่ะ นี่เป็นฟันที่ไปอุดนะคะ ฟันกรามบนด้านซ้ายนะคะซี่แรก อันนี้คือหลังอุดเสร็จนะคะ มี overhang คุณหมอได้คัด overhang ให้ด้วยนะคะอันนี้ตอนจบแบบสมบูรณ์นะ ถ่ายรูปในปากให้ด้วย
ทุกคนราคาเต็มทั้งหมด 372 เหรียญ ตี 380 เหรียญก็คือ 12,000 อุดฟัน 12,000 แต่ เดี๋ยวเล่าให้ฟังแยกรายละเอียดนะคะ ทำฟันเสร็จแล้วนะกับคุณหมอนะ เดี๋ยวมาพูดเรื่องราคาก่อนไปอัปเดตเรื่องขบวนการอื่นๆนะ ราคานะคะ oral evaluation นะ ก็คือตรวจทั่วไปนะ 84 เหรียญนะ ตีเป็นเงินไทย 30 ถ้วนๆ 2,500 แล้วกันนะ 2,500 84 เหรียญ ต่อมาราคานะคะ เอ็กซเรย์ในช่องปากนะคะ เมื่อกี้ X bitewing นะคะ bitewing ก็คือดูซอกฟัน 120 เหรียญ 3,600 บาท <laughs> หนึ่งฟิล์ม หนึ่งฟิล์มถ้วน ต่อมาราคา อุดนะคะ 2 surface ก็คือ 2 ด้านนะคะ OM นะคะ ซี่ 14 ที่เขาใช้เนี่ย มันเป็นระบบอีกละอันหนึ่งนะ ก็คือไล่เลขเป็น 1 ไล่ไปแบบ1ถึง 1ถึง 30 กว่าอันเนี่ย อันนี้เป็นระบบอเมริกาเนาะ อุดซี่ 26 นะ แต่ที่นี่ก็จะเป็นซี่ 14 นะคะ ราคาค่าอุด 252 เหรียญนะคะ ก็คือแค่ค่าอุดอย่างเดียวนะ ราคารวมทั้งหมด 372 เหรียญนะคะ ตีไป 380 เหรียญ ตีไป 12,000 13,000 นะ อุดฟันซี่ 1แต่คุณหมอ <coughs> chit chat กับคุณหมอ คุณหมอใจดีมาก ลดให้เหลือ 150 เหรียญ ลดแล้วยังเหลือทั้งหมด ตี 30ถ้วนนะ 4,500 บาท อุดฟันซี่หนึ่งนะคะ ถ้าเราไปอุดฟันตามต่างจังหวัดนะคะ ซี่ละ 800 900 1,000 นะ แพงสุด 2,000 นะ จะได้ 2 ซี่ แต่อันนี้คือเพราะคุณหมอใจดีนะ อ่ะ เดี๋ยวเรากลับบ้านไป เดี๋ยวไปอัปเดตว่า จากประสบการณ์เราเป็นหมอฟันนะ โดนอุดฟันไปที่นี่มันต่างกับที่ไทยยังไงเนาะรอติดตาม
รีวิวค่ะ part ของการโดนอุดฟันนะในฐานะที่เราเป็นหมอฟันเหมือนกันเขาทำอะไรกับเรา และเมาส์กับคุณหมอค่ะ เรื่องเบื้องหลังธุรกิจทำฟันในอเมริกาทำไมราคามันโหดขนาดนี้ ตามไปดูต่อได้เลย
ก่อน
ไปดูค่ะ ฝากกดไลค์กด Subscribe กดแชร์ ขอบคุณค่ะ